สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ แปด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามทางช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่ๆเวลาที่แอดลงแนวทางนะคะ พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดประปนกันไปนะคะ ก็ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดมารับชมนะคะ เดี๋ยวสรุป ผลเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้แอดให้เด่นที่สามกับหกนะคะ ตัวเด่น ท่านใดนำไปรูดไปวิ่งนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะคะ ให้เด่นสามกับหก วิ่งรูดเม็ดเดียวเมื่อวานนี้วิ่งรูดที่สามนะคะ แนวทางรอบแรกนะคะ เฉพาะกิจหก สอง ห้า แล้วก็แปด สี่นะคะ รอบนี้หกมาอยู่หลักร้อยนะคะ ท่านใดนำไปวิ่งนะคะ ก็เข้าในหลักร้อยไปนะคะ หน่วยเฉพาะกิจ ส่วนวิ่งเม็ดเดียวหลุดนะคะ รอบนี้ สำหรับ รอบพิเศษ ห้า สาม สอง กับ หนึ่ง สอง นะคะ รูดวิ่งมาแล้วนะคะ เม็ดเดียว สาม นะคะ เข้า สาม สอง ตรงๆนะคะ ท่านใดนำไปรูดวิ่งนะคะ ก็เข้ารอบพิเศษไปนะคะ ในเลขบนนะคะ สาม สอง นะคะ พี่ๆ เข้าเลขบนไปนะคะ สาม สอง ส่วนในตารางนะคะ หลุดนะคะ รอบนี้ แล้วก็รอบปกติ ศูนย์ เจ็ด หก กับ สี่ หก นะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดนำหกนะคะ ไปรูดวิ่งก็จะมาบนล่างเลยนะคะ เมื่อวานนี้ในรอบปกตินะคะ เจ็ด หก กับ สี่ หก นะคะ พี่ๆ โอ้โห ท่านใดนำหกไปรูดวิ่งเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ชอบ เอ่อ ตัวที่น้องแอดเลือกวิ่งรูดให้ก็ลองจับตัวเด่นสองตัวนี้นะคะ ไปพิจารณาเนาะ มาทั้งสองตัวนะคะ วี ไอ พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง กับ สาม หนึ่ง นะคะ มาอีกแล้วนะคะ รูดวิ่งเมื่อวานนี้ สาม นะคะ สาม หนึ่ง นะคะ มาตรงๆในตัวที่แอดเน้นให้นะคะ คู่นี้คือเน้น เอ่อ เน้นให้นะคะ สาม หนึ่ง เนาะ เข้าในเลขล่างไปนะคะ ในตารางนะคะ ตารางมา สาม หนึ่ง นะคะ พี่ๆ ตารางวันนี้เดินแค่ สาม หนึ่ง นะคะ รอบอื่นก็หลุดไปนะคะ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้เด่น สาม กับ หก มาทั้งสองตัว แล้วก็รูดวิ่งเม็ดเดียว สาม เข้า สาม สอง กับ สาม หนึ่ง นะคะ เข้าสองนอยเนาะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆอีกนะคะ วันนี้ให้เด่นไปที่ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ วันนี้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะหนึ่งกับ สี่ วิ่งรูดนะคะวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดวันนี้ให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ คิดว่าหนึ่งน่าจะไหลนะคะ ท่านใดชอบหนึ่งก็ตามได้นะคะไม่ชอบหนึ่งเอาสี่นะคะไปเป็นแนวทางเนาะก็ขอให้โชคดีนะคะวันนี้ก็ตรงกับ วันหยุดนะคะวันเสาร์เนาะบางท่านก็หยุดนะคะก็ขอให้ โชคดีนะคะในแนวทางที่น้องแอดเลือกวิ่งรูดให้นะคะขอให้มาเนาะขอให้สูตร เดินดีนะคะ ในตารางวันนี้มีหนึ่งมีสี่มีศูนย์มีห้ามีแปด แล้วก็มี สอง โอ้มีสามนะคะพี่ๆสองซ้ำกันเนาะเด่นก็เด่นที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตเพิ่มสี่นะคะพี่ๆน้องแอดขออนุญาตเนาะ จากตัวนี้นะคะห้าเป็นสี่นะคะ ห้าเป็นสี่นะคะในตาราง เด่นที่หนึ่งกับสี่เนาะในสูตรนี้นะคะชอบคู่แรกตัวเด่นคู่กันหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งหก นะคะในสูตรนี้อย่าลืมนะคะถ้าชื่นชอบจดไว้แคปไว้นะคะตัวเน้น หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะขอให้โชคดีนะคะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะมานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะสำหรับวันนี้โชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ